เผยเทคนิคคนมหาเฮงถูกหวยกว่า 17 งวด แบไต๋ไม่ได้กัก เพื่อคนรักตัวเลข พบเรื่องราวสุดเหลือเชื่อของป้าแดง เจ้าของฉายา คนมหาเฮง ถูกหวยมาแล้วกว่า 17 งวด แถมยินดีเผยเทคนิคส่วนตัวในการตีเลข อยากรู้ต้องติดตาม ตีสิบเดย์ ช่วงสนทนาวันเสาร์นี้ เสี่ยวีทีและคุณแม่เฮียเลส แอบกระซิบมาว่าอย่าพลาด โดยเฉพาะผู้ที่รักตัวเลขเป็นชีวิตจิตใจ เพราะเป็นแขกรับเชิญคือป้าแดง ธนวรรณ สกุลเชื้อ ผู้ที่ใครๆต่างก็ยกให้เธอเป็นคนมหาเฮง ชีวิตนี้โชคดีดวงเฮง ถูกหวยมาแล้วกว่า 17 งวด โอ้โห ทำได้ไง แต่คุณป้าบอกเลยว่าไม่ใช่เพราะดวงดีซะทีเดียว ของแบบนี้คุณป้าก็มีเทคนิคการซื้อและตีเลขในแบบฉบับของตัวเองด้วยนะ เอ้า อยากรู้ต้องติดตาม ดูห้ามกระพริบตา ในรายการตีสิบเดย์วันเสาร์ที่ 15 ธันวาคม เวลา 15.00 น.ทางช่อง 33 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากช่อง 3 CHT Thailand ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ